หวัดดีครับหวัดดีทุกๆคนนะครับวันนี้บอลอยู่ที่อ่าวสีธนูนะครับอยู่ตรงหน้าบ้านป้าอุ่นเลยนะครับวันนี้บอลมากับป้าจิ๋วแล้วก็นาดานะครับ บอลเห็นมีคนหาหอยอยู่นะครับประมาณ2คนนะข้างหน้าบอลนะ แต่ป้าจิ๋วกับนาดาอยู่ทางนู้นนะครับ อยู่ทางนู้นนะป่ากุงกลางทางนู้นนะครับ เดี๋ยวบอลจะไปดูหอยลายนะครับว่าจะได้เปล่านะแต่ว่าป้าจิ๋วกับนาดาจะมาหาหอยกลมนะครับไป เราไปดูกันนะครับไป ลุยกันเลย นู่นล่ะครับป้าจิ๋วกับนาดาอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ข้างหน้านู่นนะครับบอลจะบอกมีคนหาหอยกลมเยอะมากเลยนะครับ อยากได้หอยลายนะครับเดี๋ยวบอลจะถ้าบอลเจอปากมันจะนะครับบอลจะให้ดูนะ ว่าปากมันเป็นยังไงนะครับ ไป บอลจะบอกว่าบอลเจอปากหอยแล้วนะครับ จะมองเห็นไหมครับเนี่ยสองรู นี่ครับ บอลไม่รู้ว่ามันคือหอยขาวหรือหอยลายนะครับเนี่ย สองรูนะครับ โอ้หอยขาวครับ ปากมันจะอยู่คล้ายๆกันนะครับ ปาก ของหอยนะครับจะอยู่คล้ายๆกันนะบอลไม่ได้ถ่ายหอยกลมไม่ดูนะครับบอลได้ไปหลายตัวแล้วนะครับหอยกลมนะ โอเคครับเดี๋ยวบอลเจอจะบอลให้ดูอีกทีนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ปลาค่อยเปล่าครับ อ๋อใช่นะ หุยเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่แต่นี่ปลาค่อยครับเมื่อกี้ที่บอลเจอ สองสายพันธุ์นะครับผสมนะ ลมแรงอีกแล้วครับ บอลเห็นตรงนี้มันสองรูนะครับ มันไหม โอ้ยใช่ครับ หอยลาย เนี่ย เมื่อกี้บอลก็เจอตัวหนึ่งแล้วนะครับแต่บอลไม่แน่ใจนะบอลก็เลยเอามือลงไปนะ เนี่ยได้สองตัวแล้วครับหอยลาย ตัวใหญ่มากเลย เจออีกสองรูนะครับแต่บอลคิดว่าน่าจะเป็นหอยขาวนะครับนี่ หอยอะไรหอยขาวแน่เลย หอยขาวครับ หอยตลับ เนี่ยครับบรรยากาศที่บอลอยู่บอลเดินออกมาข้างนอกแล้วนะครับก็จะมีคนมาหาหอยเยอะ กว่าเมื่อกี้นะ เพิ่มมาอีก2คน3คนนะครับ เจอหอยคลางครับ เก็บไปนะเอาไปให้ป้าจิ๋วครับ นี่ มีคลื่นมีลมครับ บอลเจออีกนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสองรูนะครับ เดี๋ยวบอลซูมลงไปดูนะ รอยมันเปิดปากนะครับ แป๊บนึง นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ บอลคิดว่าน่าจะเป็นหอยลายหรือ หอยข้าวนะครับ มันจะเปิดปากเปล่าวะครับ เนี่ยปากมันจะเป็นดำๆนะ ดำๆอยู่ตรงนี้นะครับ ฟึบ มันไหม มันล่ะครับ หอยลาย หอยลายนะครับ เนี่ย ตัวใหญ่เลยครับ วันนี้ถ้าบอลเจอนะ บอลเจอมันฉายนะครับ ตรงนี้ สีดำๆครับ มันไหม โอ้ มัน หอยอะไรล่ะครับ โอ้ หอยข้าว ปากมันจะเหมือนกันนะครับ สุดยอดมากเลย ตัวใหญ่นะครับ น้ำมันมีลมก็จริงนะครับ แต่ว่าน้ำใสมากเลยนะ สามารถมองเห็นได้ชัดนะครับว่าข้างหลังมีอะไรบ้างนะ มองเห็นได้ง่ายๆเลยนะครับ มันเจอหอยครางอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่คือปากนะ นี่ครับ เก็บนะครับ เอาไปปลาจิ๋ว เนี่ย เมียนี่ติดอยู่ด้วยเนี่ย ไอ้นี่แหละครับเขาเรียกว่าซิลเวียนนะครับ แทงเจ็บมากเลยนะครับ เนี่ย ถ้าใครไม่ใส่รองเท้านะระวังนะครับ มันจะเป็นวงกลมนี้นะ หอยครางอีกนะครับ น้ำสวยมากเลยครับ บอลคิดว่าบอลเห็นอีกสองลูกนะครับใช้ไหม ใช้แล้วครับ หอยข้าวอีกนะ พัดอร่อยเหมือนกันนะครับบอลชอบเหมือนกันนะ รสชาติคล้ายๆกันละครับ หอยข้าวกับหอยลายนะ ใช่ไหมล่ะครับ นี่รูดำๆสองอันเลยเนี่ย นู่ด้วยอันนึง อุ้ยใช้เปล่า ไม่ใช้เนี่ย ไม่ใช้นะครับ ไม่รู้อะไร โอ้ยุ่มเหมือนปากห้อยมากเลย ลอกเราอะ มั่นไม้แล้วครับ ไม่ใช้โอ้ไม่ใช้เพเลย บางทีก็ไม่แน่ใจนะครับ ลองเอามือลงไปดูนะเหมือนที่บอลบอกนะครับแล้วเราจะได้รู้นะ เราจะได้ลงไปสัมผัสด้วยนะครับว่ามันใช้ไม่ใช้นะ เจอหอยครางอีกครับ บอลเจออีกนะครับสองรูนะอยู่ตรงนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นหอยข้าวนะครับ ปากมันเล็กนะเนี่ย โอ้ลม ถ้าไม่มีลมสุดยอดมากเลยครับ ปูอะไรล่ะครับนี่ ปูมา ลูกปูมาไปแล้วครับนู่น ลูกปูมา เอ๊ะ จับมาดู ไปเร็วมากเลย ได้ ดูครับนาดาอยู่ตรงนู้นกัน โอ้ยปลิง ปิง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  นาดาบอกว่าถ้าได้ไม่เยอะไม่ต้องกลับบ้านนะครับ โคตรมากเลยนาดา โอ้ทั้งก็ไปเร็วนะครับ มันเจอตรงนี้นะครับมันสองรูนะ มันไหม ไม่ช้าอีกแล้วครับ โอ้โหห้ายากเหมือนกันนะครับไม่ใช่ง่ายนะ เจอหอยคลางครับสองตัวเลยหนึ่งตัวสองตัว สองตัวเลยครับตัวเท้ากันเลย ทีเดียวกัน ดูดีๆนะครับบนว่าบางทีมันอาจจะแฝงอยู่ในไอ้ตรงนี้ก็ได้นะ ที่มันเป็น จะมีก้อนหินนะครับแล้วก็จะมีสาหร่ายด้วยนะ เจอหอยคลางอีกครับโอ้ได้แต่หอยคลางเลยนะครับ ตัวแค่นี้แหละครับไม่เหนียว นี่ครับหอยนี่เยอะมากเลยเนี่ย ไม่รู้หอยอะไรนะครับเดี๋ยวบอลดึงขึ้นมาให้ดูนะ เนี่ยครับ มันก็จะแบนๆนะครับแล้วก็จะมีสาหร่ายกออยู่ข้างๆนะ เนี่ย บอลว่าแต่กินได้ก็ร่อยเหมือนกันนะครับ เต็มเลยเนี่ย เพียบเลยครับ ระดับน้ำที่บอลมาเทียมนี้นะครับบอลเดินออกมานะ ดูสิครับ สาหร่ายอันนี้สวยมากเลยครับนี่ บอลว่าถ้ากินได้ร่อยมากเลยนะ นี่ครับน่าจะกรุบๆเหมือนกันนะนี่ มันเป็นอะไรล่ะครับนี่ กรอบกรุบๆหรือเปล่า สวยมากเลย มันจะเจอหอยด้วยนะ โอ้ใช่แล้วครับ หอยพันอะไรอะเนี่ย ไม่รู้หอยอะไรล่ะครับผสมแหน่เลยนี่ ไม่เอานะครับไม่กล้ากิน แต่บอนว่าก็กินได้แล้วครับ ข้างบนนี่อะไรดำๆอะครับ ใช้นะครับ อันนี้ไม่รู้อะไรล่ะเนี่ย หอยตลับ เริ่มจะมืดค่ำแล้วครับ โอ้ยลูกปลา สวยจริงๆเลยครับยานี่ เนี่ยที่บอลได้ดูเมื่อกี้แล้วครับสวยมากๆเลย เนี่ยเยอะแยะเลยครับ หอยคลางครับตัวใหญ่เลยตัวนี้ อ้าปากอยู่เนี่ย ฟึบ เนี่ยครับตัวนี้ใหญ่จังเลย เอาไปนะครับ เอาไปไปจิ้วอุ้ย โอ้หอยจอบ นี่ครับหอยจอบอันนี้กินได้แล้วเนี่ย เนี่ยบอลคิดว่าน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ โอ้ต้องมีอะไรงัดนะครับนี่ ไม่ได้กินนานแล้วครับหอยจอบนี่ บอลเจอปากหอยแล้วครับบอลคิดว่าน่าจะใช้หอยลายแน่นอนนะครับ เนี่ยมองไปนะครับ มันจะเป็นสองรูดำๆนะหนึ่งสองตรงนี้นะครับ บอลคิดว่าน่าจะใช้หอยลายแล้วล่ะ เนี่ยครับ มันจริงๆด้วยครับวันนี้ถ้าเจอนี่คือตัวใหญ่ๆเพนะ สุดยอดมากเลยครับ ถ้าน้ำดิ่งกว่านี้นะครับบอลน่าจะมองเห็นได้เยอะนะ แต่นี่มันมีคลื่นนะครับมองยากหน่อยนึง นี่ครับบอลเจอหอยคลางอีกนะ มันแอบอยู่แค่ปะการังเลยนะ ไม่สังเกตมองไม่เห็นนะครับ เนี่ย เริ่มจะขำแล้วครับ ดูนะครับได้เยอะเปล่า เนี่ยที่บอลได้แล้วนะ บอลเก็บหอยกลมด้วยนะครับแต่บอลไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับหอยกลมนะเพราะว่าบอลเก็บไปดูบ่อยแล้วนะครับปากหอยกลมหาง่ายมากนะ ได้หอยลาย 2 3 4ตัวนะครับแล้วก็หอยข้าวนะหอยตลับนะครับแล้วก็หอยคลางนะ ห้าอีกนิดนะครับ บอลเจอหอยคลางอีกครับ แอบอยู่ในป่าย่างงอเลยนะเนี่ย นี่ครับ มันอยู่ที่ย่างงอนะครับ ในย่างงอนี่มันก็จะมีไอ้นี่แปลกๆด้วยนะนี่ นี่ครับ ไอ้นี่ด้วยนะ เป็นดอกของมันเหรอครับนี่ แปลกดีนะครับ เจอหอยคลางอีกนะครับ โอ้ได้แต่หอยคลางเยอะเลยอะ เนี่ย บอลเก็บแป๊ะปลาจิ๋วนะครับวันนี้ หอยคลางหาง่ายนะครับดูดีๆนะมันจะแฝงอยู่ข้างๆกับปะการังนะครับ ส่วนมากเยอะเลย นี่อ่ะตัวนี้ตัวใหญ่แล้วครับ หอยคลาง ฟืบอ่าน เนี่ย โหน้ำเริ่มใสแล้วครับลมเริ่มงบแล้วนะเริ่มเงียบแล้วนะครับ โอเคนะครับบอลคิดว่าบอลเดินทางกลับแล้วครับเนี่ยบอลได้แถวนี้แล้วครับ เดี๋ยวไปดูป้าจิ๋วนาดาแล้วก็พวกพี่ๆอยู่ข้างในนะครับน้องๆก็นาที5อยู่นะว่าได้บ้างครับไปดู พี่สาวนะครับแกคนพื้นที่เลยนะ ไปดูครับแกได้เยอะปะ หอบเลยนะนี่เดิน โอ้ ได้เยอะมากเลย เอาไปทำอะไรกินนี่
เอาไปค่าย
ค่ายโอ้พี่สาวไปค่ายนะครับนี่คนกอผังกันนะ
ค่ะ
รู้จักกันนะครับ <laughs> โอเคโอเค
มาเดี๋ยวได้ไปทิ้งแล้วนู่น
เอาไปเก็บเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้แกได้เอาไปเก็บแล้วนะครับหนึ่งทั้งเมื่อกี้นะ นี่ครับห้ากันเยอะเลยนะ เดี๋ยวข้าไปดูด้วยนะครับนาดาได้เยอะปะ กับป้าจิ๋วนะครับ เดินยังไม่ทันถึงนาดาที่นะครับเจอหอยคลางอีกนะ เก็บไปเรื่อยๆครับ แค่ถึงนาดาแล้วเนี่ยหอยกลมด้วยนะ นาดาบอลมาหาหอยกลมแล้วครับ แต่บอลไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับบอลเก็บไปบ้างแล้วก็ เก็บไอ้หอยอื่นไปด้วยนะครับ หอยกลมเยอะแล้วครับตรงเนี้ย อุ้ยหอยคลางอีกนี่ นี่ครับ หอยกลมตัวเล็ก นี่หอยคลาง หอยคลางตัวขนาดนี้แหละครับร้อยมาก หอยคลางเยอะเลยครับตรงนี้ ห้าคน ไปดูป้าจิ๋ว ไหนป้าจิ๋วดู ได้เยอะเปล่า
เจ้าให้แข็ง
เออมันเก็บมาให้แล้ว เนี่ยป้าจิ๋วจะเอาหอยคลางพอดีนะครับ ได้กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวนั่นน่ะ แกบอกแกจะเอาหอยคลางด้วยนะครับแต่ได้ตัวเดียวนั่นน่ะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูนาดานะ ได้เยอะเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูป้าอุ่นกับนาดานะกำลังเม้ามอยกันนะครับว่าจะได้เปล่านะเดี๋ยวไปดู ป้าอุ่นได้เยอะไหมอ่ะ โอ้ป้าอุ่นก็ได้เยอะได้ดูป้าอุ่น โอ้นี่ ป้าอุ่นเอาหอยได้บ้างอ่ะโอ้นั่นป้าอุ่นก็ได้นะครับ หอยคลาง หอยกันไทยหอยกลม ป้าอุ่นป้าอุ่นครับป้าอุ่นนี่ ใจดีมากเลยนะป้าอุ่นนะ มานาดา อย่าลบอย่าบังอย่านี่ เอามา
ไม่จ่ายแล้วก็ไม่หนี
ดูหน่อย เร็วๆจะปิดแล้วเนี่ย
ไม่จ่ายแล้วก็ไม่หนีป้าจิ๋ว
โอ้นาดาก็ได้เกือบเต็มนะเนี่ย
เยอะค่ะฉันได้เยอะที่สุดวันนี้
ขี้โมทันทีเลย
<laughs> นะป้าอุ่นนะ
<laughs> โอเคแล้วครับเอาไว้เท่านี้แล้วครับ
ป้าอุ่นชวนคุยไม่ได้อะ
ลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ
นั่นเลยเบิร์ดไม่รู้ตัว เพลินเถอะวะ
บ๊ายบายครับ
บายบายนะคะ
ชอบคลิปของบอลกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ
กดกระดิ่งด้วยกดสับตะไคร้ด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาบอลลงคลิปนะครับทุกครั้งนะ
ติ้งหนองติ้งหนองนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ